นำเสนอการแทนนะครับเซต นะฮะด้วยต้นไม้ครับ กำหนดให้เรามีเซตใดๆก็ตามเนี่ยนะครับซึ่งสมาชิกภายในนะครับเราก็จะนำสมาชิกภายในเนี่ยมาประกอบกันเป็นต้นไม้ครับ จะเป็นต้นไม้แบบไหนก็ได้นะครับขอให้สมาชิกที่อยู่ในเซตเดียวกันเนี่ยนะครับก็อยู่ในต้นไม้เดียวกันก็เพียงพอแล้ว นะก็ดูอย่างต้นนี้นะครับอันนี้ก็จะมีสมาชิกหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับใครจะเป็นรากเป็นใบอะไรก็นี้ครับไม่เป็นไรครับนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเห็นอีกอย่างทีนึงครับว่าเราสามารถเลือก ต้นไม้ที่ดีๆนะครับต้นไหนจะดีเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับ ก็ขอเน้นตรงนี้นะครับว่าต้นไม้ที่เราแสดงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันคนละต้นกับ spanning tree ที่เรากำลังหาใน Kruskal algorithm นะครับ ต้นไม้ตรงนี้มีไว้แค่แทนเซตเท่านั้นเองเพื่อให้บริการ find set กับ union set นะครับ หลังจากที่เรารู้วิธีการแทนเซตด้วยต้นไม้ละเราก็จะแทนกลุ่มเซตนะครับคือเซตหลายๆเซตเนี่ยนะครับด้วยป่าไม้ ตัวอย่างเช่นเรามีทั้งหมด สี่เซตแบบนี้ เราก็แทนด้วยสี่ต้น ครับสมาชิกไหนอยู่ในเซตเดียวกันก็อยู่ในต้นเดียวกันแค่นี้เพียงพอแล้ว โดยจะขอ จากนี้ไปจะขอนำเสนอกลุ่มเซตที่เป็นประเภทกลุ่มเซตไร้ตัวร่วมนะครับไม่มีส่วนร่วม นะก็คือ disjoint set หมายความว่าสมาชิก หนึ่งตัวเนี่ยนะครับจะปรากฏอยู่เพียงแค่เซตเซตเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเซตไหนเลยนะครับที่เป็นสมาชิกร่วมกัน และเพื่อให้ง่ายนะครับต่อการสร้างนะเราจะขอ กำหนดให้กลุ่มเซตเนี่ยนะครับมีสมาชิกเป็นจำนวนเต็มครับตั้งแต่ จำนวนหนึ่งนะครับถึง n ในกรณีที่มีทั้งหมด n ตัวก็ขอให้เป็นเลขหนึ่งถึงเลข n นะครับซึ่งอันนี้จะถ้าถ้ามองกลับไปที่ Kruskal algorithm เนี่ยนะครับเราจะ เก็บปมไว้ในเซตครับนะเพราะฉะนั้นขอให้ปมเนี่ยเป็นหมายเลขนะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามไปเรื่อยมีทั้งหมดยี่สิบปมก็หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขยี่สิบ พอเป็นหมายเลขหนึ่งหมายเลขยี่สิบปั๊บเนี่ยมันก็อัตโนมัติครับคือมันไม่มีส่วนร่วมอยู่แล้วของแต่ละเซตที่รวมกันที่ที่คนละเซตก็จะไม่มีสมาชิกเหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งปมจะอยู่เพียงแค่หนึ่งเซตเท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อจำกัดตรงนี้ก็จะเป็นไปได้สำหรับการใช้งานใน Kruskal algorithm ด้วยนะครับ อ่ะสมมุติ เรามี เราแทนเซตด้วยต้นไม้ละ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะไฟล์เซต นะว่า สมาชิกหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับหมายเลขหนึ่งอยู่ในเซตอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะให้รากของต้นไม้แทนหมายเลขเซต นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าผมถามว่าหนึ่งอยู่ในเซตหมายเลขไหนก็จะได้หมายเลขสองนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งนะว่าย้อนขึ้นมาข้างบนนะครับก็ รากคือสองเพราะฉะนั้นเป็นหมายเลขสองนะครับสามก็เป็นหมายเลขสองนะอยู่เซตหมายเลขสองนะครับนะห้าก็อยู่เซตหมายเลขเจ็ด นะรวมทั้งเจ็ด เจ็ดก็อยู่เซตหมายเลขเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบว่า สมาชิกเอ่อปมสองปมนะอยู่ในเซตเดียวกันหรือไม่ก็ไฟล์เซตเราก็ เปรียบเทียบที่รากของต้นไม้เท่านั้นเองนะครับว่า เขาอยู่ในต้นเดียวกันเขาก็จะมีรากร่วมกัน สำหรับ union set นะครับ ผมจะ union set หมายเลขสองกับหมายเลขเจ็ดเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับก็ง่ายครับเราก็นำต้นไม้สองต้นเนี่ยมารวมกัน แต่วิธีรวมที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือนำ รากของต้นหนึ่งไปเป็นลูกของรากของอีกต้นหนึ่งนะครับอย่างกรณีนี้นะครับสอง เจ็ดเนี่ยผมก็ยึดสองเอาไว้นะครับแล้วก็เจ็ดมาวางแล้วก็ต่อเป็นลูกของสอง นะฮะ หรือเราจะเอารากของต้นอีกต้นมาเป็นลูกของรากอีกต้นหนึ่งก็ไม่ผิดนะครับ นะเพราะพอรวมปั๊บเนี่ยนะรวมกันปั๊บแล้วเนี่ยหมายเลขเซตก็เปลี่ยนไปก็ไม่เป็นไร นะครับหมายว่าหลังจากรวมแล้วเนี่ย สมาชิกหนึ่งกับสมาชิกสี่ก็อยู่เซตหมายเลขเจ็ดเหมือนกันก็เป็นอันใช้ได้ครับนะหนึ่งกับห้าอยู่เซตหมายเลขเดียวกันครับหมายเลขเจ็ด ก็ใช้ได้จะเลือกแบบไหนก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยเห็นอีกทีครับว่ามันมีแบบที่เลือกแล้วดีกว่า แต่แนวคิดก็คือ การรวมต้นไม้ก็จะง่ายๆเลยนะครับนำรากของต้นหนึ่งไปเป็นลูกของรากอีกต้นหนึ่งครับ ที่เสนอมามันเป็นแนวคิดในลักษณะของต้นไม้ต้นไม้เนี่ยนะครับแล้วเราแทนยังไงล่ะครับเราจะแทน disjoint set เนี่ยนะครับกลุ่มเซตทั้งหมดเลยเนี่ย ในใน algorithm ยังไงถ้าเราเขียนเป็น pseudocode จะแทนด้วยอะไรหรือถ้าเราเขียนเป็นโปรแกรมจริงๆเลยเนี่ยจะแทนยังไงนะครับ แทนได้ง่ายๆเลยครับเราแทนด้วยนะฮะจากเซตนะครับเราแทนด้วยต้นไม้ รูปต้นไม้ตรงนี้เราแทนด้วย array ครับ array หลายๆทั้งป่าไม้เลยนะครับแทนด้วย array หนึ่ง array เท่านั้น อย่างเช่นถ้าเรารู้นะครับว่าสมาชิกของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวก็คือหมายเลขหนึ่งถึงสิบเอ็ด เราก็จอง array สิบเอ็ด ช่อง นะครับแล้วให้ array ชื่อว่า p p นี่นี่หมายความว่าหมายเลขพ่อครับนะก็คือ parent ก็ได้หรือพ่อก็ได้นะครับนะ พี เค คือหมายเลขพ่อของ k หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าหนึ่ง หนึ่งมีพ่อเป็นสิบเอ็ดเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเลขสิบเอ็ดนะครับสอง สอง สองก็มีพ่อเป็นตัวเองก็แล้วกันคือสองมีหมายเลขสองเพราะเราจะได้อย่างนี้ครับนะ พ่อของหนึ่งคือสิบเอ็ดเห็นไหมครับพ่อหนึ่งสิบเอ็ด พ่อของสองคือสองนะพ่อของสามคือสอง สามคือสองเห็นไหมครับ พ่อของห้าคือเจ็ดพ่อของห้าคือเจ็ดเห็นไหมครับพ่อของแปดคือหก พ่อของแปดคือหกนะตรงเลยครับ นะเพราะฉะนั้นด้วย array array เดียวครับก็สามารถที่จะเก็บป่าไม้ทั้งป่าได้เลย นะไม่ว่าจะต้นไหนก็ตาม อันนี้มันจะเก็บง่ายอย่างนี้เลยครับนะเพราะว่าเรา การเก็บนี้จะให้บริการไฟล์กับ union ได้ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวจะเห็นต่อไป เอาละตอนนี้มาดู find set ครับ ถ้าเราเก็บแบบนี้ปั๊บเนี่ยนะครับแล้ว find set เราจะทำไง นะ ก็เพียงแค่สมมติถามว่าหนึ่งอยู่ในเซตหมายเลขอะไรนะครับเราก็เลื้อยขึ้นครับ ก็ถามว่าพ่อเขาอยู่ไหนพ่อเขาอยู่ไหน นะพ่อคือใครพ่อคือใครนะครับถ้าพ่อคือตัวเองเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะครับก็หมายความว่านั่นแหละครับหมายเลขเซต นะตรงนี้เลยแสดงเป็นสีแดงอะครับเห็นไหมฮะเมื่อพ่อคือตัวเองพ่อคือตัวเองและพ่อคือตัวเองและพ่อคือตัวเองนะครับนี่คือหมายเลขเซต เพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็น pseudo code ได้ง่ายๆเลยนะครับ อยากจะรู้ว่า e อยู่เซตหมายเลขอะไรนะก็ถามก่อนว่าพ่อคือตัวเองหรือเปล่า ถ้าพ่อยังไม่ใช่ตัวเองนะครับ ก็ขึ้นไปหาพ่อเห็นไหมครับนะก็ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะก็ให้ตัวเองเป็นพ่อตัวเองนะครับนะก็ให้ e เท่ากับ pe นะครับก็คือให้ตัวแปร e อ่ะนะครับไปเก็บหมายเลขพ่อตัวเองนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเรื่อยครับนี่คือขั้นตอนการเปลี่ยนจากหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็กลายเป็นสองแล้วเดี๋ยวสองมันเท่ากับสองนะครับเพราะว่าพ่อของสองคือสองก็จบเลิกก็คืนกลับไปนะก็คือการใช้ while loop ก็ให้เลื้อยขึ้นไปครับจากใบนะถามตรงไหนก็ได้ครับถามสี่ก็ได้ถามสิบเอ็ดก็ได้ถามสิบเอ็ดก็เลื้อยครั้งเดียวนะถามหนึ่งก็ต้องสอง สองครั้ง หรือถ้าเราจะเขียนแบบ recursive ก็ไม่ว่ากันนะครับนะก็คืออยากจะถามว่า e อยู่เซตหมายเลขอะไรนะครับเราตอบได้เลยครับนะว่า e อยู่เซตหมายเลขอะไรถ้าพ่อของ e คือ e ก็คืน e ได้เลยเห็นไหมครับนะก็คือถ้าเป็นรากแล้วก็คืนไปเลยแต่ถ้าไม่ใช่นะก็ไปถามว่าพ่อตัวเองอยู่หมายเลขเซตอะไรนะครับจะถามว่าหนึ่งอยู่หมายเลขเซตอะไรบอกไม่รู้เหมือนกันไปถามว่าสิบเอ็ดอยู่หมายเลขเซตอะไรก็กันนะครับเพราะสิบเอ็ดอยู่หมายเลขเซตอะไรตัวเองก็อยู่หมายเลขเซตนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองไม่ใช่พ่อตัวเองนะครับก็ให้คืนหมายเลขเซตของพ่อนะอันนี้ก็เขียนแบบ recursive นะครับ find set ก็จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าจะใช้เวลานะครับเร็วสุดๆช้าสุดๆนะครับก็คือเราถามใบที่อยู่ล่างสุดนะมันก็ต้องเลื้อยขึ้นไปถึงรากนะครับเวลาก็แปรตามความสูงของต้นไม้ครับอันนี้ก็เป็นที่มาครับว่าเราก็น่าจะอยากได้ต้นไม้ที่เตี้ยๆนะครับนะเพราะถ้าเตี้ยๆแล้วก็ก็จะให้บริการ find set ได้เร็วๆคราวนี้มาดู union set ครับอยากจะรวมต้นสองต้นนะครับหรือว่าเซตสองเซตเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับก็ทำง่ายๆเลยนะฮะก็นำลูกของต้นหนึ่งเอ้รากของต้นหนึ่งไปเป็นลูกของรากอีกต้นหนึ่งก็คือเปลี่ยนครับเปลี่ยนว่าตัวเองนะครับเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนพ่อตัวเองเห็นไหมฮะเราอยากจะ union set หมายเลข S กับหมายเลข T นะครับแล้วก็ในที่นี้คือตัดใจนะครับเปลี่ยนพ่อของ T เป็น S นะในที่นี้ก็คือเอารากของ T มาเป็นลูกของ S เพราะฉะนั้นถ้าเขียนแบบนี้นะครับการ union set สอง เจ็ด สอง เจ็ดนะครับคือเอารากเจ็ดเนี่ยนะครับไปเป็นลูกของสองเห็นไหมครับเพราะเราเปลี่ยนพ่อของเจ็ดเป็นสองนะตรงนี้คือเจ็ดตรงนี้คือสองเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปนี้ครับแต่ถ้าเราไปเรียกว่าเรียก union set เจ็ด สองแบบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนพ่อของสองเป็นลูกของเจ็ดก็เป็นรูปนี้แน่นอนครับเราคงอยากจะได้ต้นนี้มากกว่านะครับนะฮะต้องการต้นเตี้ยมากกว่านะเพราะต้นเตี้ยมันทำให้ find set เนี่ยมันเร็วกว่าอันนี้ union แล้วสูงขึ้นนะครับนะแต่นี้ union แล้วความจริงแล้วเนี่ยมันสูงเท่าเดิมนะนะต้นนี้ยังสูงเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นการต้นไม้จะมีลักษณะอย่างไรเนี่ยอยู่ที่ union ครับนะเราก็ union ให้ฉลาดหน่อยนึง นะครับโดยเราจะนำต้นเตี้ย ไปเป็นลูกของรากของต้นสูง นะครับนะ ดังนั้นถ้าต้นไม้มันสูงต่างกัน ผลลัพธ์นะครับถ้าต้นไม้สูงต่างกันนะครับผลลัพธ์การต่อเนื่องจากเราต้นเตี้ยเป็นลูกของรากต้นสูงเนี่ย ต้นไม้ก็สูงเท่าเดิมในกรณีของต้นสูงนะครับ แต่ถ้าต้นไม้มันสูงเท่ากัน